พระพุทธเจ้าเมื่อประทับอยู่ที่พระวิหารเวรุวันกรุงราชคฤห์ ทรงปรารภเปรตตนหนึ่ง ซึ่งมีหน้าเหมือนหมูไว้ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ครั้งนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งเป็นผู้มีมารยาททางกายดีมากคือสำรวมกายหน้าเลื่อมใส แต่ท่านไม่สำรวมวาจาคือปากมักจะด่าว่าภิกษุทั้งหลายเป็นประจำ ครั้นมรณภาพคือตายแล้วท่านจึงไปบังเกิดในนรกหมกไหมอยู่ในนรกนั้นสิ้นพุทธันดรหนึ่ง คือช่วงที่ว่างจากพระพุทธเจ้า จึงพ้นจากนรกแล้วมาเกิดในยุคพระพุทธเจ้าของเรานี้ ในร่างของเปรตมีหัวเป็นหมูด้วยเศษของบาปกรรมที่ด่าพระอยู่ที่เชิงเขาคิชกูฏใกล้กรุงราชคฤห์ ร่างกายของเปรตตนนั้นมีสีเหมือนทองด้วยอำนาจของกุศลกรรมที่ได้บวชพระ และมีการสำรวมทางกายดีแต่ต้องมีหัวเป็นหมูเพราะด่าพระ เช้าวันหนึ่งท่านพระนารทะพักอยู่ที่เขาคิชกูฏ ได้ออกบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ แล้วได้พบกับเปรตในระหว่างทาง จึงได้ถามถึงบุพกรรมของท่าน เปรตผู้มีรัศมีกายสว่างช่วงโชติดุจสีทองคำไปทั่วทิศ จึงได้เล่าให้ท่านฟัง พร้อมทั้งขอร้องให้ผู้ที่บวชอยู่อย่าได้ไถปากด่าว่าภิกษุเหมือนตนเลย เมื่อท่านพระนารทะกลับจากบิณฑบาตและฉันอาหารเสร็จแล้วจึงเข้าไปกราบทูลเนื้อความเรื่องนี้ให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ ซึ่งประทับนั่งอยู่ท่ามกลางที่ประชุมพุทธบริษัทสี่ คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ดูก่อนนารทะเมื่อก่อนเราก็ได้เคยเห็นเปรตนั้นเช่นกัน ครั้นแล้วจึงยกโทษของวจีทุจริตคือทำความชั่วทางปากมาตรัส พร้อมทั้งแสดงอานิสงส์แห่งวจีสุจริตแก่พุทธบริษัทด้วย